ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการ funny clip อารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะครับผมจะขอหยิบเรื่องกลโกงมาเล่ากันให้ฟังอีกครั้งครับนั่นก็คือเรื่องของขายของไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง
เรื่องโกงเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานมาก ปราบโกงปราบยังไงก็ปราบไม่หมดอ่ะ
พูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยบางทีเราอาจนึกถึงเรื่องใหญ่โตอย่างคอร์รัปชันคอมมิชชั่นหรือว่าการโกงระดับประเทศ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มมาจากเรื่องเล็กๆใกล้ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ อย่างเช่นโกงเวลาขายของโกง ซื้อของก็โกง โกงข้อสอบ โกงเงินวัด
แล้วพอเราชินกับการโกงนะครับกับความไม่ซื่อสัตย์เล็กๆน้อยๆเนี่ยอนาคตเราก็จะโกงเรื่องใหญ่ๆแล้วก็ชินทีนี้แหละครับสังคมก็จะเสียหายวุ่นวายไปหมด
เพราะงั้น Funny Clip วันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูกลโกงใกล้ๆตัวกันค่ะ
ใกล้แค่ไหนครับจีจี้
หน้าปากซอยเนี่ยค่ะ งั้นเรื่องราวจะเป็นยังไงไปรับชม Funny Clip กับตอนที่มีชื่อว่า
ส้มหล่นส้มหลอก
ไปนะคะ
ทุกคนค่ะตามมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปซื้อส้มกันร้านเจ้าเด็ดเจ้าดังเลยค่ะ
ส้มส้ม
ร้านนี้มา
ส้ม
อยู่ร้าน
ส้ม
ตกใจอะไรก็ส้มเนี่ยเจ๊
ส้มอะไรไม่รู้สวยน่ากินจังเลยส้มมันน่ากินแล้วคนขายน่ากินกว่า
โอ้เจ๊ไปกลับเถอะเจ๊เขาคงป่วยแล้ว
จะกลับได้ยังไงไรอยู่เนี่ยนี่ค่ะหูย
กลืดเลย สวัสดีจ้านี่เจ๊โขกเองไม่ใช่โขกธรรมดานะโขกกะโลโคกะโล
นี่เจ๊ไปแอบเล่นหนังพี่พจน์อานนท์มาแล้วนะ
ร้านเจ๊ส้มสวยๆทั้งนั้นคัดมาแล้วอีกทีหนึ่ง
เคยเล่นละครปลาหิวผมเคยดูใน TikTok ทำให้ดูเลย
ไม่เอาไม่
หน่อยเดียว
มันแมนไป
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
เจ๊เป็นตุ๊ดเจ๊เลิกแล้วเลือกเลย
แป๊บเดียวเร็ว
เลือกไม่เอา
ค่าเวลาเร็วเดี๋ยวมัน dead air
เลือกไปเถอะเร็วๆจ้ะ
หวานหวานนะ
ไม่หวาน
จ้าเดี๋ยวเจ๊แถมให้เลย
ไม่มีลูกไหนหวานเท่าหน้าเต็งเลยเจ๊เรียบร้อย อยากจะชิมเจ๊
โอ้ยอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวครบ2 โลเดี๋ยวเจ๊แถม
เอาเจ๊เลือกเก่งนะ
ครบ 2 โลแล้วนะเดี๋ยวเจ๊แถมให้อีก3
เลือกดีๆ
ลูกเลยนี่ไปกินร้านนู้นอย่างร้านนู้นอร่อยนะ
ร้านไหนร้านไหน
อันนี้ร้านนู้นอ่ะชะเง้ออีกนิดนึงนะเห็นยังที่มันเป็นไฟตรงนั้นอ่ะ
ไม่มี
มี
ได้แล้วได้แล้วจ้า
ไวจังเลย
ขอบคุณนะส้มให้อร่อยนะ
ไป ครับผมไปที่รักไปหาอะไรกินกันแถวนู้นดีกว่า
โง่จริงๆโดนสลับของยังไม่รู้อีก ลูกดีๆแล้วก็เอาไปโชว์ลูกเน่าๆแล้วก็เอาขายออกไปก่อน โง่ทั้งผัวทั้งเมียนั่น อ้าวตก เฮ้ยหนูหยิบให้หน่อยสิ
นี่มาแล้วครับปลาดุกนี่ที่ว่าหอมแล้วนี่ยังหอมสู่แก้มเมียบ่ได้เลย
พูดอะไรอย่างนั้นคนเยอะแยะเขิน
ไอ้เห็นยังเขาก็หู้มาแล้วอ่ะโอ้ยแสบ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 ลืมลูกลืมเมีย
มาแล้วจ้ามาแล้ว ชมพู
อะไร
ชมพู
คืออะไร
ตำปู
เอาก็พูดให้มันชัดๆสิฮะ
พอดีว่ามื้อนี้เนี่ยเป็นตำปูเป็นปูที่แบบว่ามาจากเมืองนอกเลยเนี่ยก็เลยต้องอินเตอร์ในจักหน่อย
ก็พูดให้มันชัดๆสิไม่สวยแล้วยังพูดไม่ชัดอีกปูเมืองนงเมืองนอกแล้วมาคิดตังค์เพิ่มไม่เอานะ
โอ้ยไม่คิดเอามาให้ชิมเฉยๆรอบหน้าจะได้อุดหนุนกันอีกเดี๋ยวไปตำส้มตำต่อแล้วนะลูกค้ารอบาย
อุ้ยปูตัวเป็นๆเลยอ่ะ
ฟังอย่างอีกบ่ครับโอเค
น้ำลายไหลอ่ะ
เปลี่ยนพรุ่งนี้ก็ได้ต้องเรียกว่าเปลี่ยนอะไรวันนี้เรา
มันไม่ได้ดูดิ บอกว่าเลือกเป็นเลือกเป็นเป็นไงดูนะทุกคนไม่น่าเชื่อแฟนเลยเอาจริงๆปะซื้อมา2 โลเน่าไปแล้วโลครึ่ง
มันโทษเขาอยู่คนเดียวได้ไงอ่ะตอนเลือกเขาเลือกอยู่ดี
ๆกูสาห์ซื้อมาจากร้านเจ้าดังอ่ะ
เฮ้ยเตง เห็นที่เขาเห็นป่าวะ
ที่รัก
นี่ได้แล้วจ้า
ตาเลยอีเจ๊โคงแกงส้มลูกค้าคนไทยเป็นปัญหาเนี่ยก็เพราะมีคนขี้โกงอย่างอีเจ๊เนี่ยเยอะเกินไปไปเลยไหมเราจะไปจัดการเลยไหมนะ
ได้
อุ้ย ส้มหล่น
จะปิดร้านแล้วใช่ปะ งั้น ยกไปทั้งเราเลยยกมาเลยค่ะยกมาเลยจ้ะยกมาเลย ที่รักตามมานะ โอ้ยเจ๊ ส้มมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ติดใจส้มเจ๊เหรอ
โอ้ยแน่นอนจ้ะเจ๊ติดใจส้มร้านเจ๊มันหวานมากก็เลยว่าจะมาอุดหนุนเพิ่ม
จริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้นะเพราะร้านเจ๊อะคัดให้แล้ว
จ้า
นี่ผัวไม่มาเหรอ
ไม่มาจ้ะพอดีว่าไปหาเมียใหม่ละ
ดีแล้วมันขี้เหร่จะตายกระล่อนด้วยดูหน้าก็รู้แก่ก็แก่แก้มนี่ห้อยมาขนาดนี้
ข้อนี้กันค่ะเจ๊
ได้จ้ะ
มี QR ไหมอะเจ๊
อ๋อไม่มีเดี๋ยวบอกชื่อธนาคารเอาก็ได้
ได้
ธนาคารไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์โอเค
ติดอะไรวะ
เอ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยเสียงฉันเองโอ้ย เลขอะไรนะคะเจ๊
483โอ้ยโอ้ย
โอ้ยที่รัก อุ้ยเป็นไรไหมอ่ะ
โอ้ยเจ็บสิ ได้เจ๊เนี่ย
นี่เขาเป็นพุทธเลยนะขโมยของเหรอฉันจะแจ้งตำรวจ
แจ้งเลยสิ
ใช่
ฉันจะได้แจ้งจับคนขี้โกงแบบเจ๊นี่ไงไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าแบบเจ๊เนี่ยมันต้องโดน
ชาวบ้านดูไว้นะอีเจ๊เนี่ยเขาสับส้มเอาส้มดีๆเก็บไว้แล้วเอาส้มเน่าเนี่ยให้ลูกค้าคนอื่น
แล้วนั่งกี่โมงมีหลักฐานเหรอ
นี่ไง 4K เจ๊ ไง
AI Fake News เนี่ยทำภาพขึ้นมาเนี่ยใส่ร้ายร้านเจ๊เนี่ยจะแจ้งตำรวจ
แจ้งสิแจ้งเลย
ใช่
โอ้ย โอ้ย
นี่ไงปวดท้อง AI ไงดูสิตอนจะปวดท้องดูสิอะไร
ตัดต่อ AI มันหาว่าฉันโกง
ไปเดี๋ยวมาตบ
โอ้ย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 
ไปกินนี่อย่างมานี่
ก็ทั้งวันก็ไม่ได้กินอะไรเลยก็กินแค่ตำ ปู ตะปูของร้านแกนั่นแหละไปเอามาจากไหน
ปูมันรอบเขาเมืองมาเอง
สงสัยปูเนี่ยมันมุดรนามาเนี่ยสงสัยหนีลำโพงผี
ปูเขมร
ชอบโกงคนอื่นเขาอะพอตัวเองโดนบ้างรู้สึกยังไง
เจ๊ไปหาหมอก่อนได้ไหมอะ
ไปหาตำรวจซะดีกว่าใช่ไหมพวกเรา
เฮ้ย ไอเสกโลโซ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ไม่มีใครเอา ไม่มีใครเอา
มาร้องอะไรตอนนี้
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้ยเห็นเจ๊ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนโดนกรรมตามทันแบบ real time เลยนะคะ
สลับเอาส้มเก่าส้มเสียให้ลูกค้าเนี่ยเจอแบบนี้เนี่ยยังน้อยไปนะและถ้ามีใครถ่ายคลิปกลโกงนะครับก็ต้องแจ้งความเอาให้เข็ดเลยนะครับพวกนี้
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่จบแบบขำๆแล้วนะคะเพราะมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าโกงกันทุกหย่อมย่าแบบนี้ไม่ไหวเลยอะคนรุ่นใหม่อย่ายอมเด็ดขาด
โดยเฉพาะพวกที่หลอกขายของยิ่งโกงคนที่เขาไว้ใจอย่างเราเนี่ยแย่จริงๆครับอันนี้รับไม่ได้เลย
การเสียความน่าเชื่อถือไปเนี่ยมันเรียกกลับมายากมากๆเลยนะคะ
บางทีเนี่ยอาจจะเรียกกลับมาไม่ได้แล้วก็ได้เพราะอย่างนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีอาชีพอะไรความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ทุกคนควรต้องมีนะครับ
ถ้างั้นเราไปฟังเพื่อนๆพี่ๆกันบ้างดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ไปฟังกันเลยครับ
ถ้าโกงคนอื่นหนูว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกมันเป็น common sense เนอะเป็นสามัญสำนึกที่ทุกคนควรมีอยู่แล้วคือไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยคือ คิดนิดนึง
น่าจะอยู่ที่วิธีคิดครับ ถ้าคนเราคิดเป็นก็น่าจะเลือกไม่โกงครับจะอยู่ที่เราใช้ชีวิตยังไงมากกว่า ถ้าคนพวกนี้เขาคิดไม่ได้เขาก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับ
คนโกงเนี่ยมันโกงได้ทุกรูปแบบจริงๆไม่มีความซื่อสัตย์ไม่มีความรับผิดชอบถ้าคุณหรือครอบครัวคุณโดนบ้างคุณจะรู้สึกยังไง
เห็นตรงกันทุกความเห็นเลยนะคะโดยเฉพาะที่บอกว่าถ้าคุณโกงคนอื่นแล้วคิดถึงตอนที่ตัวเองเนี่ยโดนโกงกลับบ้างหรือเปล่า
ถูกเลยครับใจเขาใจเรา
คนโกงคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับทำไมประเทศเราถึงแก้ไขไม่ได้สักทีครับ
พี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มีทุกประเทศทั่วโลกแหละแต่จะน้อยจะมากก็แค่นั้นเองถ้าเราอยากให้บ้านเรามีคนโกงคนไม่ซื่อสัตย์น้อยลงเราก็จะต้องให้ทุกคนช่วยกันทำครับ
เราพูดอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นด้วยค่ะ
เราจะพูดกันซ้ำๆทำกันซ้ำๆให้เห็นนะครับว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละมีความซื่อสัตย์
แล้วต่อไปสังคมไทยของเราก็จะน่าอยู่ประเทศก็จะน่าอยู่แล้วก็เจริญก้าวหน้ามากๆเลยค่ะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเพียงตอบคำถามว่าจากพฤติกรรมของเจ๊โขกที่แอบสลับส้มดีเป็นส้มเน่าให้ลูกค้าถือว่าขาดจิตสำนึกพลเมืองในข้อใด ความมีเหตุผลความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบ ส่งคำตอบที่โดนใจ10ท่านแรกจะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าภายในวันที่ 22 พฤศจิกายนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานไปกับข้อคิดดีๆแล้วพบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา 11:15 น.สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา